กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงนี้นะคะยังอยู่กับการประกวดนางงามนะคะ น้องดินสอสีนะคะ ร่วมการประกวด Miss Planet นะคุณผู้ชมนะคะ International ซึ่ง Miss Planet เนี่ยนะคะทางแม่ปุ้ยเขาถือลิขสิทธิ์ไว้นะเขาซื้อไว้สมัยก่อนนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ร่วมส่งสาวงามไปในการประกวด Miss Planet มาโดยตลอดนะคะ ร่วมเชียร์อีกหนึ่งตัวแทนสาวไทยนะคะ ดินสอสีนะคะพนิดานะคะนางสาวไทยประจำปี 2567 นะคะ ก็จะมีน้องหลาย ๆ คนนะคะ เด็กในสังกัดของ TPN บ้าน TPN เนี่ยก็ไปร่วมส่งกันอย่างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมขานะคะสำหรับเป็นตัวแทนสาวไทยในการร่วมประกวด Miss Planet นะคะ ที่ประเทศที่กรุงพนมเปญนะคะ กรุงพนมเปญไม่ใช่กรุงลากอสนะคะกรุงพนมเปญนะคะประเทศแคนโบเดียนะคะ โดยจะมีรอบ final วันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะคุณผู้ชมขานะคะ ก็เป็นนางสาวไทย สมัยอดีตกาลเนี่ยนางสาวไทยนะคะยุคหนึ่งเนี่ยนะคะยุคประมาณ 90 80 เนี่ยจะต้องไปเดินทางไปประกวด Miss Universe นะคะ สมัยก่อนยุคโบราณนะ ยุค 80 90 เพราะพี่เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไม่เกิดไม่ทัน 80 นะคะ เพราะส่วนใหญ่เด็กๆจะเกิด 90 กันนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะเดินทางไปประกวด Miss Universe ไปแล้วก็ ข่าวเงียบหายไป 2-3 ปีกลับมาอีกทีก็ตบกันหมดนะคุณผู้ชมขานะคะไม่ค่อยจะได้ตำแหน่งอะไรกลับมา ไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมขาเราได้เห็นการประกวดส่งแต่สนามบินอยู่บนเครื่องยังไงลงมายังไง เก็บตัวยังไงประกวดยังไงคนด่าในฮอเป็นยังไงเห็นหมดนะคะสมัยนี้นะคะ โชคดีเหลือเกินนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นประเทศแคนโบเดียที่มีสนามบินนะคะ ที่จุดนั้นเนี่ยต้อนรับนางงามก็มีดราม่านะคะ backdrop นะคะ backdrop ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนงานกีฬาสี อันนี้ก็เรียนตรงๆนะลูกนะอย่าว่าแม่นะคะ มันก็เหมือนงานกีฬาสีนะคะ ตามต่างจังหวัดนะคะอาจเช่นสีแดง สีเหลือง สีแสดสีม่วงนะคะ ก็จะเป็น backdrop ลักษณะอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมขาคนนี้ขาสวยนะเสื้อสีชุดสีแดงเมื่อกี้นะคะ ก็ตามสภาวะนะคะ สภาวะเศรษฐกิจของโลกนะคุณผู้ชมขานะคะอย่าไปว่าเลยค่ะเวทีใหญ่ๆ ก็ไม่ใช่ว่า backdrop จะสวยนะคะ ก็เหมือนกันทั่วโลกค่ะคุณผู้ชมขานะคะ ส่องอาหารมื้อแรกที่กัมพูชานะคะ ล่าสุดผู้เข้าประกวดนะคะ จากอังกฤษได้โพสต์ภาพอาหารที่ได้รับจากข้าวกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยข้าวเปล่าน้ำพริกกะปิปลาทูไข่เจียวชะอมนะคะ แล้วก็ผักลวกนะคะ ก็จะมองว่ามันเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศไทยก็ได้ แต่ว่าค่ะเราก็ต้องยอมรับเขมรก็กินเหมือนคนไทยนะลันเขากินอาหารเหมือนคนไทยค่ะนะคะเขากินข้าวสวยกินอะไรอย่างเงี้ยอาหารรสชาติของเขมรจะอร่อยด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ไม่เลวเพราะนะคะ ข้าวก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเลวร้ายกว่านี้สำหรับนางงามที่เขาไม่เข้าใจความเป็นกัมพูชานั่นเอง แต่สำหรับพี่พี่ว่าน่ากินนะ โดยเฉพาะไข่เจียวชะอมแล้วก็มีน้ำพริก แต่ว่าฝรั่งเขาจะกินเป็นไหมล่ะ ฝรั่งกินไม่เป็นนะสิ เจอกะปิเข้าไปมันก็เหม็นขนาดลิงเจอกะปิมันยังวิ่งหนีเลยแล้วฝรั่งเจอกะปิมันจะเหม็นไหมอันนี้พูดถึงชาวต่างชาติถ้าคนไทยไม่มีปัญหาแน่นอนถือว่าเป็นอาหารจานโปรดนะคะ ถือว่าเป็นอาหาร signature ของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันสำหรับน้ำพริกปลาทูแล้วก็มีชะอมนะคะ ส่องการเดินทางการประกวด Miss Planet International กันต่อนะคะทิ้งท้ายเรามาส่องนางงามเวทีกันหน่อยนะคะว่าต่อมีหน้าตาสวยกันขนาดไหนนะคะขอภาพใหญ่ขึ้นเลยค่ะลันนะคะ อันนี้ก็เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะข้างหลังอันนี้ก็จะเหมือนแบบว่าหลงเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเหมือนนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวชมอังกอร์วัดอังกอร์ธมนะคะอันนี้คนไทยเหรอ โอ้คนไทยก็โอเคดีขึ้นมานิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเหมือนนางงามที่แบบว่า มาเที่ยวมาไหว้นะคะพิพิธภัณฑ์นะคะคนต่อไปค่ะนะคะก็อ้าวมันก็นางบนโลกใบนี้มันก็มีเกรดนางงามให้เห็นนะรันเกรด A บวกเกรด A เกรด B เกรด C นะคะคุณก็ไปตีความกันเองแล้วกันว่านางงามแต่ละเวทีเนี่ยอยู่ในเกรดประมาณไหนนะคะถ้าจะเป็นอย่าง Miss Universe อย่างเงี้ยนะคะ Miss Universe นะมันก็จะเป็น A บวกบวกบวก นะคะ Miss อื่นๆเนี่ยมันก็คงจะไม่มีใครเท่าสวยกับ Miss Universe แล้วเพราะว่า Miss Universe ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการผู้ชนะเอ้ย Cambodia สวยนะเจ้าภาพสวยนะบาปบุญเจ้าภาพสวยเด้อเจ้าภาพสวยเด้อนะคะ Miss Universe เนี่ยมันก็จะเป็นเกรด A บวกบวกบวกนะคะส่วนเวทีอื่นๆเวทีรองๆก็อยู่ที่คอนเซปต์ในการประกวดแต่ละเวทีนะคะว่าเป็นแบบไหนอย่าง Miss International เนี่ยเขาก็จะเน้นหวาน หน้าหวานหวานเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเหมือนหนังญี่ปุ่นไม่ใช่ตุ๊กตายางนะคะตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะบางคนบอกตุ๊กตายางไม่ใช่นะคะก็ นะคะอย่าง Miss Earth อย่างเงี้ยเขาก็จะเน้นอีกแบบนึงนะคะพูดภาษาอังกฤษได้ทำงานกับองค์กรเขาได้อยู่ที่ประเทศเขาได้ไปไปมามาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะคุณผู้ชมขานะคะอย่าง Miss World อย่างเงี้ยก็ไม่เน้นชุดว่ายน้ำแล้ว เขาเน้นแบบว่านางงาม Beauty with a Purpose ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะตามเวทีเขาเน้นไม่เหมือนกันแล้วทุกเวทีก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคุณผู้ชมขานะคะเวลาหมดแล้วค่ะนะคะคุณผู้ชมขานะคะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ